ต้องฝืนอดกลั้น
นางเด็กดาวใจนั่น มันปฏิเสธข้อเสนอฉัน ไปเป็นอีหนูพ่อนางโดลยาแทน
ตาย นางเด็กนี่มันก็ร้ายเอาเรื่องนะเนี่ย อุ้ยแล้วนี่ป่าเนี้ย มันไม่ไปฟ้องนางดลยาเอาหน้าแล้วเหรอ
ช่างหัวมันไปไร แต่ฉันกลับดีใจซะอีกที่มันบอกปัด ไม่อย่างนั้น มันต้องมาเป็นห่วงผูกคอฉันอีกคนแน่
ไปไปมามาคนที่ปรีเปรมที่สุดก็พ่อเจ้าประคุณเนื้อหอมของเธอนี่แหละ
แต่ตอนนี้ ฉันหาทางออกให้ตัวเองได้ละ อีกไม่นาน พงจะต้องกลับมาตายรัง
นี่ ถ้ามีกลยุทธ์อะไรใหม่ๆแล้วก็ขอแนะนำให้รีบงัดออกมาใช้เลยนะจ๊ะเพราะตอนนี้สามีของเธอน่ะเขามีเด็กใหม่แล้ว รู้สึกว่าจะชื่อว่าโสรดาเป็นเด็กในออฟฟิศนี่แหละ คราวนี้หันมาคว้าของเล่นใกล้มือเชียง่ายดี นี่ อย่าได้คิดจะใช้ยายโสรดามาต่อกรกับนางดลยาเลยนะจ๊ะเพราะว่าลองมันยอมเป็นเมียน้อยเจ้านายอย่างเงี้ยแสดงว่ามันก็ต้องร้ายน่าดูเหมือนกัน
ฉันมีวิธีกำจัดมันแล้ว เรามีเสืออยู่ตัวหนึ่ง ส่งไปขย้ำลูกแกะเล่นกันดีกว่า
ใครเสือใครลูกแกะ
คุณพงษ์เหรอคะ ใจร้อนจังเลย สอมาแล้วค่ะ ค่ะ
แกรู้ใช่ไหมว่าฉันเป็นใคร
ถามคำถามให้มันยากกว่านี้ได้ไหมคุณดลยา
ถ้าอย่างนั้นฉันก็ไม่ต้องแนะนำตัว แกกล้าดียังไงมายุ่งกับผัวฉัน
ผัวคุณก็ผัวคนอื่นแล้ววะ เรามันก็เมียน้อยเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
อย่ามาเล่นลิ้นกับฉันนะ แกมันลูกแกะ อย่าเสอะมาตีตัวเสมอแม่เสืออย่างฉัน ฉันตบแกยังน้อยไป ถ้าขืนแกยังยุ่งกับผัวฉันอีกแล้วก็ฉันจะให้พวกนี้ข่มขืนแกให้ยับเลย คอยดูว่าคุณพงษ์
ไม่อย่านะฉันยอมแล้วคุณดลยา ฉันจะไม่ยุ่งกับคุณพงษ์แล้วอย่าทำอะไรฉันเลยนะ
ดี พูดกันรู้เรื่องง่ายๆอย่างเงี้ยดี ฉันยังพอเมตตากันได้ แล้วแกห้ามบอกคุณพงษ์ล่ะ ไม่อย่างนั้น ตาย แกจำไว้นะ ว่าแกกับฉันน่ะมันคนละชั้นกัน
พูดถึงคุณปลายเนี่ย พิมเป็นห่วงเธอยังไงก็ไม่รู้ พิมอยากเตือนเธอ
ผมว่าอย่าดีกว่า อยู่ๆพิมพ์จะเดินไปบอกคุณปลายว่าฝันเห็นเธอหัวขาดกระเด็น เธอต้องไม่ชอบใจแน่ แล้วยิ่งในฝันคุณลดามณีเป็นคนตัดหัวเธอเอง เธออาจจะโกรธพิมพ์เลยก็ได้นะ
ไม่แปลกหรอกนะ ถ้าคุณปลายเธอจะรู้สึกอย่างนั้นน่ะ
ใครๆเขาก็รู้ว่าคุณลดามณีรักคุณปลายขนาดไหน รักเหมือนลูกเลยนะ ไม่ได้รักแบบน้องสาว ทุกครั้งที่เธอมองคุณปลายแววตายังกับแม่มองลูกไม่มีผิดนะ
แต่พิมพ์เห็นอย่างนั้นจริงๆนะ
เห็นในฝันมันจะจริงได้ยังไง
แต่โมกเคยบอกว่าใจคนยากแท้อย่างถึงลืมไปแล้วเหรอ
วันนี้แปลกนะ บ้านนี้ดูจะอารมณ์ดีเป็นพิเศษนะวันนี้
แน่นอนจ้ะ เวลาที่ฉันเห็นยายปลาย ฉันมีความสุขมาก โดยเฉพาะวันนี้
นี่ เห็นกันที่เจ้าพระยาทุกวันเนี่ยยังไม่เบื่ออีกเหรอจ๊ะ
ยายปลายเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้ชีวิตฉัน
พี่ระดาคะ
จริงๆนะจ๊ะ ถ้าพี่เป็นอะไรไป พี่จะยกทุกสิ่งทุกอย่างให้ปลายคนเดียว
เธอยังไม่เป็นอะไรหรอกระดา
นั่นสิคะพี่ระดาหายดีแล้วค่ะ
แน่นอนจ้ะ พี่จะอยู่กับปลายไปจนชั่วชีวิตของปลาย ดูแลปลายให้ดีที่สุด ให้สมกับที่ปลายไว้ใจพี่
ระดา ยิ่งพูดยิ่งงงนะ
อย่างงไปเลย ฉันกับยายปลาย เราเหมือนเป็นคนคนเดียวกัน
ใช่ค่ะ คุณหนู คือคุณปลาย คุณปลาย คือคุณหนู
โอ้ยพี่ระดาให้เกียรติปลายมากเกินไปแล้วล่ะค่ะ
เธอทำให้ความหวังของพี่เป็นจริง เธอให้ชีวิตใหม่พี่
<laughs> คู่นี้พูดอะไรแปลกๆอ่ะ เล่นอะไรกันอยู่จ๊ะฉันเล่นด้วยคนซิ
เธอแก่เกินไปที่จะเล่นเกมนี้แล้วหยาดเพชร ให้ปลายเล่นคนเดียวดีกว่า ไม่มีใครเหมาะสมไปกว่ายายปลายอีกแล้ว
ไป ไปซะปลายลุง อย่ามาที่นี่อีกนะ อย่ามานะ ไป ไปซะ
แม่ไม่มี พิมพ์รู้ว่าแม่มีแต่แม่นะไม่อยากให้พิมพ์เห็นมากกว่า นะแม่นะนะคะพิมพ์ขอดูหน่อยนะคะนะ นะคะขอดูนิดเดียวเองค่ะ นะคะแม่
เป็นดังเวรกรรม หรือต้องคำสาปให้รักต้องพรากไม่เคยสมดังใจ หอยหาความรัก กลับไร้ซึ่งเยื่อใย ไม่มีใคร เข้าใจบ้างเลย
เป็นอะไรลูก
คุณยายสวยมาก สวยเหมือนที่พิมพ์เห็นไม่มีผิด
เห็นที่ไหน รูปของคุณยายเนี่ยมีอยู่รูปนี้รูปเดียวที่อยู่ที่แม่เท่านั้นนะ
ก็ เห็นใน ในรูปนี้ไงคะ คุณยายสวยเหมือนที่พิมพ์คิดเอาไว้ คุณยายน่าจะอยู่กับเราไปนานๆนะคะแม่
ความสวย ทำให้คุณยายของพิมพ์ต้องจบชีวิตลงอย่างน่าอนาถ เพราะหลังจากถ่ายรูปนี้ได้ไม่นาน ท่านก็เสีย
จริงเหรอคะ